สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 24 มีนาคมนะครับ ก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆหน่อยครับ เช้านี้อาจจะยืดเยื้ออาจจะยาวหน่อยนะ อาจจะนะครับ เช้านี้เปิดที่ลบครับ 86299 ครับ เราคุยกันที่ลบนะครับ ถ้าขึ้นบวกไอ้ที่ผมพูดไปไม่น่ามานะครับ เช้านี้ผมมองความน่าจะเป็นอยู่ 2 อย่างโอกาสปิดตามตัวเปิดเป็นไปได้ก็คือท้าย 2 ท้าย 9 ท้าย 9 ท้าย 2 ครับย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์ กรณีปิดลบครับวันจันทร์เปิดลบปิดลบนะครับวันอังคารขอโทษครับวันจันทร์เปิดลบปิดลบวันพุธเปิดลบปิดลบ ผิดแล้วขอประทานโทษ วันจันทร์วันจันทร์วันอังคารอ๋อโอเคครับ วันจันทร์กับวันพฤหัสเมื่อวานวันพุธมันหยุดวันอังคารมันหยุดขอประทานโทษครับวันจันทร์เปิดลบปิดลบนะครับเขาเอาเลขตัวเปิดมาปิดนะครับถ้าใครสังเกตดูดีครับหลักหน่วยบนนะเอามาปิด3มาปิดเป็น3 4 4 3วันอังคารหยุดเนาะ วันพุธเปิดบวกจะไม่เอาเลขหน่วยบนมาปิดนะครับเมื่อวันพฤหัสเมื่อวานนี้เขาเอาทั้งหน่วยบนหน่วยล่างมาปิดเลยซึ่งตอนนี้ประเด็นแรกคือวันนี้เปิดลบถ้ายังปิดลบ โอกาสปิดตามตัวเปิดเป็นไปได้ครับก็คือท้าย2ท้าย9ท้าย9ท้าย2เป็นไปได้ ถ้าใครรูดโอกาสรูด2มาเป็นไปได้สูงมากนะครับเป็นไปได้สูงมากและอีกของนั้นเป็นนึงคือ เปิด8ขอโทษครับ8แต้มบนล่างแต้มเท่ากับบนล่างใครชอบเล่นเบิ้ลลองจัดเบิ้ลนะครับไม่ต้องสนใจเด่นผมไม่ต้องสนใจตัวลูกตัวเจาะผม เอา เบิ้ลไปเล่นก็ได้นะครับถ้าใครเล่นเบิ้ลเน้นไปที่ 2 2 4 4 7 7 นะครับ2 2 4 4 7 7 ถ้าใครชอบเล่นเบิ้ลเน้นชุดนี้นะครับและเล่นเบิ้ลก็คือทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลควรติดต่อครับแต่ผมมีเลขในใจครับ อย่างเมื่อวัน พุธเมื่อวันพุธเขาปิด61ถูกไหมครับ61ปุ๊บเช้าวันพฤหัสมาเขาปิด3724และสัปดาห์นี้สังเกตดูดีครับ744เปิดมี7ปิดมี4ถ้าเปิดมี4ปิดมี7ผมวนอยู่นี่นะครับวันนี้เปิดไม่มี4ไม่มี7แต่ตามตารางมันตรงกับท้าย4ท้าย7พอดีผมก็เลยโลภมากครับผมเป็นคนชอบให้คนตามได้เด้งบนล่างผมว่าโอกาส7447นี่มาเป็นไปได้ครับ ก็เลยชอบ7447เป็นความน่าจะเป็นแรกและ2992ตัวเปิดเป็นประเด็นที่2ครับและเบิ้ลถ้าใครชอบเล่นเบิ้ลจัดไปเลยนะครับประเด็นที่3เลยความน่าจะเป็นที่3เลยเช้านี้เด่นสุด4กับ7 7กับ4ชอบ7ครับวิ่งบนรุ่นล่าง7นะครับ 2-3 คู่ที่ผมเล็งไว้ ก็จะมี3724จับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยโอกาสมาน้อยนะครับโอกาสมาน้อยมาก6794 9764 แล้วก็เบิ้ล44ครับ4477ติดไปก็ได้นะ47ติดไปก็ได้100มัด8ครับ ก็3ตัวครับ8 8 4 8 4 4 8 8 7 8 7 7 8 3 7 8 6 7 8 9 7 8 2 4 8 9 4แล้วก็8 6 4นะครับก็ได้แนวนี้ครับสำหรับนิเคอิเช้าครับถ้าใครไม่ชอบเบิ้ล เน้นไปที่ชุดนี้ครับแต่ 7744 ติดไว้สวยงามครับนะติดไว้สวยงามถ้าไม่ชอบ77ก็ชอบ44ติดไปก็ได้7744เลือกไปเนาะ สำหรับคนชอบเล่นลูดนะครับชอบเล่นลูดและเผื่อแถมไปก็คือ ชอบเล่นเจาะก็เผื่อแถมไปก็คือ7744ประมาณนี้ครับเช้านี้ยาวหน่อยนะครับก็เนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับอยากแตกตรงเล่น3กลับ6กลับไปนะครับถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นขออภัยครับ